เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ่าไป เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะว่าในตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับอะไรบ้างแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันนี่เปิดขึ้นมาเลย มีแผ่นฉนวนกันความร้อนค่ะ สีดำแผ่นใหญ่ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ค่ะ วี วี ที ไอ อี ค่ะ ในตัว TOYOTA Yaris ห้า ประตูคันนี้ค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังค่ะ เครื่องยนต์รหัส สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี เบนซิน สี่ สูบ แถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก เจ็ดสิบสองจุดห้า คูณ เจ็ดสิบสองจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ กำลังอัด สิบสามจุดห้า ต่อ หนึ่ง ฉีดจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ ค่ะ พร้อมระบบแปรผันวาล์วโดยการหมุนแท่งเพลาแคมชาฟทั้งฝั่ง ไอ ดี และไอเสียค่ะ Duo วี วี ที ไอ อี ค่ะ กำลังสูงสุด เก้าสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ไอ พร้อมสวิตช์กดเกียร์ว่าง ชิปล็อกขณะจอดค่ะ เคลมการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ แล้วก็ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบสอง ลิตรค่ะ กับคันนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น TOYOTA Yaris ห้า ประตูค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกพัน บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่สนใจสามารถติดต่อกับทางโชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์กันได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับ TOYOTA Yaris ห้า ประตูหรือ Hatchback ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ